สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเกอร์พามา ชม ต้นส้มซ่านะคะ เพื่อนๆ ส้มลูกส้มซ่าคล้ายๆลูกมะกรูดนะคะ เวลามันสุกอะค่ะ จะเอา คั้นน้ำนะคะ คั้นน้ำลูกส้มซ่ามากินนะคะ แช่เย็น ลูกดกๆค่ะเพื่อนๆ ดกมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ยังไม่สุกนะคะ ยังไม่สุกเลยนะคะ นี่ค่ะ เต็มต้นเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆรู้จักลูกส้มซ่าไหมคะ กินคล้ายๆลูกไอ้ ลูกส้มนะคะ ปอกปอกกินคล้ายๆกับลูกส้มก็ได้ค่ะ ถ้าเราไม่ปอกกินนะคะ เราก็จะคั้นเอาน้ำ ลูกส้มซ่ามาแช่เย็นนะคะ กินค่ะ อร่อยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ยังไม่สุกนะคะ ดกเต็มต้นเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเดินมาดูนะคะ ดกมากๆเลยค่ะ กิ่งโย้งลงมาเลย อันนี้เพาะ เพาะเยื่อนะคะ ใช้เยื่อเพาะ เยื่อไม้ เยื่อ ลูกส้มซ่านะคะ เพาะ ใช้เยื่อนะคะ เดี๋ยวเกอร์พามาดูนะคะ เกอร์พา ดกเลยค่ะ ไม่ได้ดูแลเท่าไหร่นะคะ ปุ๋ยก็ไม่ได้ ใส่ช่วงนี้ อันนี้ดกโดยธรรมชาติเลยค่ะ ลูกส้มซ่านะคะ ลูกยังเล็กอยู่นะคะเพื่อนๆ คล้ายๆกับลูกมะกรูดนะคะ จะออกเปรี้ยวนิดๆ มันจะเปรี้ยวนิดๆค่ะ แต่ไม่เปรี้ยวมาก ถ้าสุก สุก สุกออกเหลืองนะคะ มันจะออกหวาน ส้มซ่านะคะ นี่ค่ะ ลูกดกเลยค่ะ ดกกิ่งย้อยลงมาเลยนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดกระดิ่งด้วยนะคะ ช่องน้องเกอร์หรรษาพากินค่ะ ค่ะดก ดก นี่ค่ะดก ลูกยังเล็กอยู่ สวัสดีค่ะ